ทำไมแฟนไม่ชอบจูบ สวัสดีครับ trainervic นะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับความเซ็กซี่ปนสยิวและปนความหวานมาฝากสาวๆของผมกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจูบ มีผู้หญิงหลายคนเลยถามผมมาว่าโค้ชคะทำยังไงให้แฟนอยากจูบเราคะ โค้ชคะแฟนไม่ชอบจูบทำยังไงดีคะ โค้ชคะแฟนหนูทำไมเขาไม่จูบหนูเลยคะอันนี้ผมตั้งไว้เป็นประเด็นประจำสัปดาห์เลย เพราะว่าการที่ผู้ชายไม่จูบผู้หญิงเนี่ยมันมีหลายสาเหตุ ก่อนอื่นเลยต้องทำความเข้าใจ ถ้าสมมติคุณไปเจอผู้ชายที่เขาไม่ชอบจูบตั้งแต่แรกเริ่มเป็นแฟนกันมาเริ่มจีบกันมาผู้ชายคนนี้ปฏิเสธการจูบหรือไม่ค่อยเริ่มต้นเป็นฝ่ายจูบเราก่อนเลย ก็แปลว่าเขาเป็นคนที่มีรสนิยมทางเพศแบบนั้นคือเขาไม่ชอบการจูบ มันจะมีมนุษย์บางประเภทที่แบบไม่ชอบสัมผัสน้ำลายของคนอื่น ไม่ชอบที่จะจูบเพราะเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจในกลิ่นปาก ไม่มั่นใจในฝีมือการจูบ หรือไม่ชอบการสัมผัสที่ต้องแลกของเหลวต่อกันและกัน คนประเภทนี้ก็มีนะครับหรือง่ายๆเลยบางคนก็แค่ไม่ชอบที่จะจูบกับคนอื่นแค่นั้นเอง อันเนี้ยถ้ามันเป็นในลักษณะเนี้ยจะบอกเลยว่าสาวๆไม่ต้องไปแก้ปัญหาอะไรก็คือเขาไม่ชอบก็คือเขาไม่ชอบเราไปเปลี่ยนความชอบเขาไม่ได้เพราะมันเป็นรสนิยมความชอบของเขานะฮะแต่มันก็จะมีหลายคนหลายประเภทที่เป็นแบบอย่างผมก็เป็นกับบางคนชอบจูบกับบางคนไม่ชอบจูบอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเคมีทางเพศของเรากับเขาว่าตรงกันหรือเปล่าอย่างผมเนี่ยผู้หญิงบางคนผมเจอทีไรผมอยากจะพุ่งเข้าไปจูบอยากจะบดขยี้ริมฝีปากมีเซ็กกันก็จูบปากกอดกันก็จูบปากนั่งดูทีวีด้วยกันก็จูบปากจูบปากอยู่ตลอดเวลาเพราะเขามีแรงดึงดูดให้เราอยากจะเข้าไปจูบเขานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเคมีทางเพศแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเช่นตอนเป็นแฟนกันใหม่ๆหรือแต่งงานกันมาใหม่ๆคบกันมาใหม่ๆจูบตลอดจูบทุกวันจูบตลอดเวลาแต่พออยู่กันมา5ปี10ปีไม่จูบแล้วอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ passion บางที passion มันเสื่อมลงความต้องการทางเพศที่คนสองคนมีร่วมกันเนี่ยมันเริ่มเบื่อมันเริ่มหน่ายมันเริ่มหมดเสน่หาการจูบเนี่ยโดยเฉพาะจูบปากเนี่ยนะครับผมจะบอกสาวๆไว้เลยว่ามันเป็นเครื่องวัดเสน่หาเครื่องวัด passion ของคนสองคนได้เมื่อไหร่ก็ตามคุณเป็นแฟนหรือเป็นผัวเมียกันมานานๆแล้วคุณยังจูบปากกันอยู่สม่ำเสมอจูบปากกันเป็นประจำทุกวันหรือมีเซ็กกันทุกครั้งต้องเริ่มต้นด้วยการจูบปากจูบปากระหว่างมีเซ็กหรือจบลงด้วยการนอนจูบปากกันเนี่ยนะฮะอันนี้แปลว่าความรักความเสน่หาความอยากความใคร่ในเรื่องเพศของคุณกับเขาเนี่ยมันไม่ลดไม่ตกไม่ถอยแต่เมื่อไหร่ก็ตามแรกๆมีหลังๆไม่มีปัจจุบันไม่มีเลยไม่จูบไม่อะไรเลยเนี่ยก็ต้องพึงระวังแล้วว่ามันเป็นสัญญาณเตือนภัยว่า passion คุณกับเขามันเสื่อมหรือเปล่าถ้ามันเสื่อมก็ต้องรีบเร่งซ่อมแซมแก้ไขนะฮะอย่ารอจนมันเสื่อมจนหมดอารมณ์ทางเพศต่อกันถ้ามันหมดไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถต่อติดได้หรือมันไม่สามารถกู้คืนกลับมาใหม่ได้ดังนั้นถ้ามีอะไรที่เป็นทรายหรือเป็นสัญญาณเตือนเพียงเล็กน้อยเนี่ยคุณก็ต้องหันมาซ่อมแซมมาบำรุงถ้าสมมุติอีกในกรณีหนึ่งคุณเป็นผู้หญิงที่จูบไม่เก่งหรือเขาเป็นผู้ชายที่จูบไม่เก่งเนี่ยอันเนี้ยเรามาเรียนรู้กันได้ผมมีคอร์สออนไลน์สอนในเรื่องนี้นะครับชื่อคอร์สว่า Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากนะฮะในคอร์สเนี่ยเนื้อหาจะมีทั้งหมด7บทเรียน6บทเรียนจะเป็นเรื่องการใช้ปากกับน้องเค นะฮะอีกหนึ่งบทเรียนเต็มๆเลยผมจะสอนเรื่องเทคนิคลีลาท่าไม้ตายในการจูบต่างๆสาวๆสามารถมาเรียนรู้แล้วนำไปปรับใช้กับคนรักของคุณได้ท่าจูบยากๆท่าจูบหวานๆท่าจูบเซ็กซี่อันนี้ผมสอนอย่างละเอียดเลยบรรยายแบบละเอียดที่แบบเข้าใจง่ายในคอร์สออนไลน์ Lip Secret นี้นะครับถ้าคุณมีปัญหาว่าเฮ้ยไม่จูบเพราะว่าไม่เก่งไม่จูบเขาไม่จูบคุณเพราะคุณจูบไม่เก่งหรือเขาไม่จูบคุณเพราะเขาจูบไม่เก่งเนี่ยพอคุณมาเรียนคอร์สออนไลน์คอร์สนี้ผ่านไปปุ๊บทำความเข้าใจฝึกปฏิบัติแล้วเดี๋ยวคุณก็จะจูบเก่งขึ้นพอคุณจูบเก่งขึ้นเขาก็จะจูบเก่งขึ้นตามมาเพราะการจูบมันเหมือนการเต้นรำถ้ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้นำและนำไปในทางที่ดีนำไปถูกทางเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งมันจะเรียงร้อยนะฮะมันจะเรียงร้อยมันจะสอดคล้องแล้วมันจะประสานลิ้นฝีปากประสานลิ้นไปด้วยกันได้พริ้วไหวมากขึ้นอีกปัญหาหนึ่งที่เจอบ่อยๆแล้วเป็นปัญหาที่ผู้หญิงผู้ชายไม่กล้าบอกกันด้วยนั่นก็คือปากเหม็นไม่คุณปากเหม็นก็เขาปากเหม็นแล้วพอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปากเหม็นเนี่ยมันเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองอย่างสมมติถ้าผู้หญิงเป็นฝ่ายที่ปากเหม็นแล้วผู้ชายไม่ยอมจูบคุณต้อง test เลยว่าคุณเหงือกอักเสบหรือเปล่าคราบหินปูนเยอะไปหรือเปล่ามีฟันผุรากฟันเสียหรือเปล่าอันนี้ต้องไปหาหมอฟันเป็นประจำนะครับอย่างน้อยๆปีละ2ครั้งทุก6เดือนเพื่อขูดหินปูนแล้วเช็คสภาพเหงือกกับฟันว่ามีกลิ่นปากมีฟันผุไหมเพราะเวลาเราปากเหม็นเนี่ยไม่มีใครมาบอกเราหรอกโดยเฉพาะคนรอบๆตัวหรือคนในสังคมเนี่ยเขาไม่กล้าบอกเพราะเขาจะกลัวเราโกรธยิ่งแฟนเราเนี่ยบางทีจีบกันอยู่หรือเดทกันอยู่เนี่ยไปเจออีกฝ่ายหนึ่งปากเหม็นเราก็ไม่กล้าพูดว่าเธออย่ามาจูบฉันเลยนะเธอปากเหม็นมากเลยแค่เธอฮ่ามาฉันก็จะเป็นลมขาพับลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่มีใครกล้าบอกอย่างนี้ดังนั้นเราต้องคอย test ตัวเองอยู่เสมอเพื่อความมั่นใจแต่ถ้าคุณไปเจอผู้ชายปากเหม็นแล้วคุณก็เหมือนผมเนี่ยว่าไม่กล้าบอกเขาตรงๆว่าเขาปากเหม็นเนี่ยคุณอาจจะชวนเขาไปทำฟันก็ได้ชวนไปขูดหินปูนเดี๋ยวหมอเขาจะจัดการรักษาให้หายปากเหม็นเองอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนไม่อยากจูบกันซึ่งมันก็แก้ไขได้ง่ายๆไม่ได้ยากเย็นอะไรสุดท้ายแล้วถ้าอยากฝึกเทคนิคตัวเองให้จูบเก่งๆแล้วไม่มีปัญหาเรื่องจูบโดยเฉพาะ passion ต่างๆมันไม่เสื่อมไม่หมดไม่หายไปง่ายๆเนี่ยมาเรียนกับผมในคอร์สออนไลน์ Lip Secret นะครับสนใจทักมาที่ LINE @trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้หวังว่าสาวๆผมจะแก้ปัญหาในเรื่องจูบได้สำเร็จแล้วเจอกันครับ